โอ๊ค เอม และอิ๊งโพสต์ Coming soon #THAKSINOFFICIAL ชาวเน็ตรอลุ้นข่าวดี วันที่ 5 สิงหาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า โอ๊ค พานทองแท้ เอม พินทองทา และอุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตร ลูกของนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ได้เคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมพร้อมๆกัน ด้วยการโพสต์ภาพในอินสตาแกรมส่วนตัว ที่มีข้อความว่า เราต้องมีความหวังในวันนี้และพรุ่งนี้ และข้อความ THAKSINOFFICIAL พร้อมระบุข้อความเหมือนๆกันว่า Coming soon งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตในโลกออนไลน์ ต่างเข้ามาคอมเมนต์สอบถาม และรอลุ้นฟังความเคลื่อนไหว โดยบางส่วนคอมเมนต์อยากให้นายทักษิณกลับมาด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด